สี่วิธีถ้าอยากลดน้ำหนักให้สำเร็จต้องฟัง ถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณจะสามารถลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้สามารถลดได้ทุกอาชีพ วิธีนี้สามารถลดได้กับทุกอายุ แล้วที่สำคัญวิธีนี้สามารถลดได้แม้คุณจะหนักเท่าไหร่ ห้าสิบ โล แปดสิบ โล หรือร้อยกว่าโลก็สามารถลดได้มาแล้ว แล้วที่สำคัญคุณไม่ต้องทนอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆ ไม่ต้องแบบทุกๆครั้งเนี่ยที่จะต้องทานต้องนั่งคำนวณแคลอรี่ แล้วก็ไม่ต้องทำอาหารทานเองก็สามารถลดได้มาแล้ว ถ้าคุณฟังคลิปนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมที่ผ่านมาคุณถึงลดไม่ได้ หรือลดได้แต่กลับมาโยโย่หนักกว่าเดิม แล้วที่สำคัญไม่ต้องใช้เวลานาน ลดได้แบบยั่งยืน แล้วคลิปนี้ถ้าคุณฟังจบคุณก็สามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิต สี่แก่นหลักที่คุณจะได้จากคลิปนี้คุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้เลย แล้วก็ช่วงท้ายๆเมย์จะมาบอกว่าวิธีที่สามารถลดได้แบบยั่งยืน แล้วที่สำคัญคือสามารถลดได้แบบเร่งด่วน คืออะไรบ้างที่เป็นตัวช่วยของพี่เมย์เอามาฝากในช่วงท้ายๆค่ะ ก่อนที่จะเข้าใจแก่นหลักที่ถูกต้องของการลดน้ำหนักคุณต้องรู้ก่อนค่ะว่าที่ผ่านมาทำไมคุณถึงยังลดไม่ได้ วิธีลดน้ำหนักที่ไม่ยั่งยืนนะคะ อันดับแรกเวลาที่เราจะลดน้ำหนักเราก็ต้องเลือกที่จะอดอาหาร แล้วก็ไปออกกำลังกายหนักๆ แล้วทีนี้เราก็จะมาหิว เหนื่อย เครียด ทีนี้พอเครียดต้องทำไงคะ ทานสิคะ ทาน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  แล้วทีนี้ระบบเผาผลาญเราก็เริ่มลดลง พลังงานแล้วก็ไขมันต่างๆ ก็เริ่มสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วสุดท้ายท้ายสุดพอเราอ้วนขึ้น เราก็จะเริ่มมาคิดจะลดน้ำหนักใหม่ หรือบางคนก็อาจจะหายาลดน้ำหนักมาทาน ทีนี้เราก็จะเข้าวงจรเดิมค่ะ คือก็จะเริ่มอดอาหาร ออกกำลังกายหนักๆ หิว เครียด แล้วทีนี้เราก็มาเริ่มกินกินกิน พอตะบะแตกก็กินอย่างเดียวค่ะทุกคน แล้วทีนี้น้ำหนักก็กลับมาโยโย่หนักกว่าเดิม เนี่ยค่ะ คือเราจะไม่พ้นวงจรนี้จึงทำให้เราแบบไม่เคยลดสำเร็จสักที แล้วที่สำคัญต้องบอกว่าถ้าหากว่าเราต้องลดน้ำหนักกับการที่ต้องต่อสู้กับความหิว ความเหนื่อย ความเครียดเนี่ยคือมันได้ผลยากมาก ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ แล้วที่สำคัญเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อที่ใช้เผาผลาญก็เริ่มลดลง จึงทำให้เราแบบยิ่งอายุมากก็ยิ่งลดน้ำหนักได้ยากนะคะทุกคน ถ้าอยากลดน้ำหนักให้สำเร็จข้อที่หนึ่งต้องปรับที่การทาน เลือกสารอาหารที่เหมาะสมต่อร่างกาย ชนิดปริมาณแล้วก็เวลา เพื่อให้ร่างกายของเราฟื้นฟู ให้เราลดได้แบบไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆ แล้วที่สำคัญ ถ้าเราทานถูกหลักร่างกายของเราก็จะดึงพลังงาน แล้วก็ไขมันที่สะสมอยู่ออกมาใช้ แต่ถ้าเราทานไม่ถูกหลักร่างกายของเราก็จะสะสมพลังงาน แล้วก็ไขมันต่างๆ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้เราจะไม่ได้ทานเยอะ หลายๆคนที่เขาลดด้วยใช้วิธี Ketogenic Diet นะคะทุกคน หรือ Low Carb High Fat ก็เหมือนกัน ลองดูกราฟที่แท่งได้เลยนะคะ แท่งกราฟที่เป็นโปรตีน หรือไขมันเนี่ยจะค่อนข้างสูง แต่ว่าในส่วนของการทาน carb เนี่ยจะลดลงทั้งสองแบบเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ carb เนี่ยคือจะลดลงแบบแทบแตะพื้นเลย แต่ในส่วนของอันดับแรกที่เพิ่มขึ้นก็คือไขมัน อันดับสองก็คือโปรตีน อันนี้คือเป็นแท่งกราฟที่สูง เพราะฉะนั้นวิธีเลือกการทานของการลดน้ำหนักทั้งสองแบบ คือใช้วิธีเดียวกันคือลด carb หรือลดคาร์โบไฮเดรตลง แต่ไปเพิ่มโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทีนี้เมย์ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า ถ้าเราจะลดน้ำหนักให้สำเร็จก็คือเหมือนกันเลยค่ะ เราควรที่จะลด carb ลง หรือลดคาร์โบไฮเดรตที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาลต่างๆเนี่ยลง แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของโปรตีนต่างๆ พอเมื่อไหร่ที่เราลดทุกอย่างลงพร้อมกัน ร่างกายจะเข้าใจว่าเรากำลังอด เราขาดสารอาหาร ร่างกายของเราจะพยายามไม่เอาพลังงานต่างๆ หรือไขมันต่างๆที่สะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาใช้เลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องทานโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทีนี้เราก็จะไปพูดถึงในส่วนของการทานค่ะ ลดการทานคาร์โบไฮเดรตก็คือน้ำตาล น้ำผึ้ง แป้ง ขนมปัง พืชหัว ผลไม้ หรือนม ก็พยายามลดกลุ่มนี้ลง หรือถ้าเป็นในส่วนของการทานเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกชากาแฟต่างๆ ที่เคยทานเป็นกาแฟเย็นหรือกาแฟปั่นเราก็อาจจะลดลงจากเคยทานสองแก้วก็เหลือแก้วเดียว หรืออาจจะเลือกทานเป็นกาแฟร้อนแทนก็ได้นะคะ อย่างข้าว ถ้าเราเคยทานสองทัพพีก็อาจจะลดลงเหลือทัพพีเดียว แล้วก็เลือกทานข้าวที่เป็นข้าวไม่ขัดสีหรือข้าวกล้องแทน ขนมปังอย่างเคยทานสองแผ่นก็อาจจะลดลงเหลือแผ่นเดียวเนี่ยลดปริมาณลง พืชหัวที่มีแป้งมาก ฟักทอง เผือก แห้ว มันแก้ว ข้าวโพดต่างๆ เหล่านี้เป็นพืชหัวที่มีแป้งเยอะมากก็พยายามลดกลุ่มนี้ลงด้วยค่ะ ผลไม้ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าผลไม้ทานได้เลยไม่อ้วนแน่นอนนะคะ จริงๆผลไม้ก็จะมีหลายๆชนิดเหมือนกันที่มีแป้งเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดปริมาณลง นมเราก็เลือกนมที่ไม่หวานหรือนมที่หวานน้อยแล้วก็เสริมโปรตีนแทนค่ะลด carb ลดแป้ง ลดน้ำตาล เพื่อไม่ให้ไขมันเก่าเนี่ยเพิ่มมากไปกว่าเดิม แล้วเราก็ไปเพิ่มในส่วนของโปรตีนให้เพียงพอเพื่อให้ซ่อมแซมระบบเผาผลาญต่างๆ หรือเพิ่มกล้ามเนื้อ เราจะอิ่มด้วยโปรตีน ไม่ใช่อิ่มด้วย carb นะคะทุกคน เพราะว่าการอิ่มด้วยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะทำให้เวลาทานในแต่ละมื้อมักไม่ค่อยอยู่ท้อง ทานแป๊บเดียวก็หิวอีก ถ้าอยากลดน้ำหนักให้สำเร็จข้อที่สอง ทีนี้เราก็จะมาฟังกันนะคะว่า คือเรื่องการปรับเวลาทาน ถามว่าทำไมต้องปรับเวลาทานคะพี่เมย์ คือร่างกายของเราทำงานอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะขึ้นกราฟให้ดู นั่นก็คือกราฟแท่งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นภูเขาสองฝั่ง ส่วนข้างบนก็คือสะสม ส่วนข้างล่างก็คือเผาผลาญ ข้างบนที่เรียกว่าสะสมค่ะทุกคน ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่เราทานเข้าไป ทานเข้าไป ร่างกายของเราจะดึงเอาไปใช้นะคะ แล้วในส่วนของไขมันต่างๆที่สะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินแล้วก็กินกินกินทั้งวันกว่าจะหยุดทานอีกทีนึงก็ตอนก่อนจะนอนเลยนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่ได้เผาผลาญไขมันต่างๆ ที่กักเก็บไว้ในร่างกายออกไปใช้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานเข้าไปร่างกายของเราจะดึงเอาส่วนที่เราทานเนี่ยไปใช้ก่อนทุกครั้ง ลองดูในส่วนของภูเขานะคะ ว่าถ้าเราทานทั้งวันภูเขาข้างบนก็จะมากกว่าภูเขาข้างล่างเห็นไหมคะ ช่วงที่หยุดทานเนี่ยมีเพียงนิดเดียว ภูเขาข้างล่างก็เลยแบบได้ดึงออกมาใช้เพียงแค่นิดเดียวแล้วก็ทานอีกแล้วก็ภูเขาข้างบนก็โตอีกแล้ว ทีนี้มาถึงการหยุดทานภูเขาข้างล่างก็พอจะได้ดึงออกมาใช้ก็เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองยังไม่ได้ใช้ไขมันดีเลยแล้วก็ทานเข้าไปอีกแล้วค่ะทุกคน ทีนี้เราจะมาหยุดยาวอยู่ช่วงหนึ่งก็ช่วงแปดชั่วโมงที่เรานอน ต้องบอกว่า ช่วง แปด ชั่วโมงมันไม่เพียงพอ ถ้าหากว่าเราจะสามารถลดน้ำหนักได้ เราจะต้องมีช่วงหยุดทาน สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป เราถึงจะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ หรือร่างกายของเราถึงจะเอาไขมันต่างๆ ที่สะสมไว้ในร่างกายเนี่ยดึงออกมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องปรับเวลาทาน หรือหลายๆ คนอาจจะเรียกว่าการทานเรียกว่า feed หรือการหยุดทานเรียกว่า fast นะคะทุกคน ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะหยุดทานได้ด้วยวิธีไหน การหยุดทานหรือหลาย ๆ คนที่เรียกว่า ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting อันนี้สามารถปรับเวลาได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น สิบแปดทับหก สิบหกทับแปด หรือ ยี่สิบทับสี่ อันนี้ก็สามารถไปปรับใช้ได้ตามความต้องการของแต่ละคนแต่ละเคสได้เลย เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าพี่เมย์หนูอยากลดเร็วหน่อยก็สามารถที่จะลดเวลาทานลงได้อีก ถ้าถามว่าหลาย ๆ คนกลัวเรื่องอะไรในการทำ fasting หรือว่าในการทำ ไอ เอฟ เนี่ยหลาย ๆ คนกลัวหิวค่ะ จริง ๆ แล้วถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำข้อที่หนึ่งตามที่พี่เมย์บอกได้ครบถ้วน เราทานโปรตีนได้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายคุณจะไม่มีทางหิวแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถไปปรับใช้ได้ แล้วที่สำคัญช่วงที่เราหยุดทานเนี่ยซึ่งเราสามารถทานน้ำได้ ทานกาแฟดำได้ ทานชาได้ อันนี้คือเราสามารถทานได้เรื่อยๆ เพราะว่าอาหารเหล่านี้จะไม่ได้มีพลังงานต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราหยุดทานเนี่ยเราก็ร่างกายของเราก็จะดึงพลังงานแล้วก็ไขมันที่สะสมต่างๆ ในร่างกายเนี่ยออกมาใช้ได้ จึงทำให้เราผอมลงได้นั่นเองค่ะข้อที่สาม ถ้าอยากออกกำลังกายให้สำเร็จก็คือเรื่องการปรับการออกกำลังกายค่ะทุกคน การปรับการออกกำลังกายคือเราจะเน้นในเรื่องวินัยค่ะ ไม่เน้นเรื่องเวลา เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะออกกำลังกายเพียงแค่วันละ สิบ หรือ สิบห้า นาทีก็สามารถผอมได้ ที่สำคัญเราก็จะสร้างกล้ามเนื้อโดยการที่เอาโปรตีนต่างๆ ที่เราทานเข้าไปเนี่ยไปเป็นกล้ามเนื้อให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้แบบยั่งยืนมากขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะ การออกกำลังกายก็ต้องเลือกด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าไปเดินหรือวิ่งหรือทำอื่นๆที่มันไม่ได้เป็นแรงต้านที่จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อขึ้น เราก็จะไม่สามารถที่จะลดลงได้ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดควรจะเป็น weight training นะคะ เป็นการออกกำลังกายที่สร้างกล้ามเนื้อ คือเมย์มีรูปขึ้นให้ดูแล้วค่ะทุกคน สามารถที่จะดูตามรูปนี้ได้เลย เราสามารถที่จะทำวิธีนี้ได้แบบง่ายๆค่ะทุกคน ไม่ต้องใช้เวลานาน เริ่มแรกถ้าเราไม่เคยทำเลยก็อาจจะเริ่มที่ ห้า นาที แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็น สิบ หรือ สิบห้า นาทีต่อวันเท่านั้นเอง พยายามทำให้สม่ำเสมอนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่านานๆทำทีแล้วก็ไปโหมทำทีเยอะๆ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเมย์บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ช่วย การที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราเกิดขึ้น เราจะต้องมีวินัยทำสม่ำเสมอทำทุกวันวันละ ห้า หรือ สิบ นาทีแค่นี้เพียงพอแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าอยากลดน้ำหนักให้สำเร็จข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ คุณจะต้องถามตัวเองให้ดีๆเลยค่ะว่า ก่อนที่คุณจะตั้งใจที่จะมาทำตามวิธีที่พี่เมย์พูดถึงนี้ คุณต้องการลดเพื่ออะไร เพราะในระหว่างทางที่คุณตั้งใจลดน้ำหนักคุณจะได้ไม่ลังเล หรือคุณจะได้ไม่รู้สึกกังวลว่าจะทำได้ไหม ถ้าคุณมั่นใจในตัวเอง คุณก็จะสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาแรงบันดาลใจ หาเป้าหมายที่คุณอยากไปก่อนว่า ถ้าคุณลดน้ำหนักแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นยังไง คุณอยากมีชีวิตแบบไหน คุณจะต้องมีภาพเหล่านั้นในหัวให้ชัดก่อนค่ะทุกคน มันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วแล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ให้ดีว่าการที่คุณจะลดน้ำหนัก คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือคุณอยากมีสุขภาพแข็งแรง จะได้อยู่กับครอบครัวไปนานๆ ได้อยู่กับลูกไปนานๆ หรือว่าคุณอยากจะลดน้ำหนักเพื่อให้คุณได้มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตไปสมัครงานต่างๆ ก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่น แล้วที่สำคัญ บางคนก็อาจจะอยากลดน้ำหนักเพียงเพื่ออยากจะมีสรีระที่ดี มีรูปร่างที่ดี ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ที่เรามีความฝันอยากจะใส่เราไม่เคยใส่ได้นะคะ แล้วก็อยากจะมีหุ่นมีรูปร่างที่ดีให้กับคนที่เรารัก อันนี้คือเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักได้ค่ะ ทีนี้คุณคงเข้าใจแล้วนะคะว่าที่ผ่านมาคุณยังลดไม่ได้ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายาม ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีวินัย เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าวิธีที่ถูกต้องมันมีอยู่จริง การลดที่ไม่ต้องใช้เวลานานแต่สำเร็จแบบยั่งยืนเนี่ยคือมันมีอยู่จริง และที่สำคัญคุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเองว่าคุณนี่แหละต้องทำได้ต้องสามารถลดได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วที่สำคัญทอทอทอเริ่มทำทันทีนะคะ ทีนี้เมย์ก็จะมาพูดถึงในส่วนของวิธีเพิ่มเติมมากไปกว่านี้ที่ทำให้การลดน้ำหนักลดได้แบบยั่งยืน สามารถที่จะควบคุมในส่วนของน้ำหนักของเราเนี่ยให้คงที่ได้นะคะ วิธีของพี่เมย์หรือว่าลูกค้าหลายๆคนนะคะ ที่พี่เมย์แนะนำไปเนี่ยเป็นที่พอใจมากๆในเรื่องของการลดน้ำหนักก็คือเลือกเครื่องดื่มที่ถูกต้องค่ะทุกคน พี่เมย์ก็เลือกทานเป็นกาแฟที่ควบคุมน้ำหนักนะคะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยคงที่แล้วที่สำคัญสิ่งที่เราจะได้จากเครื่องดื่มตัวนี้ที่พี่เมย์เอามาบอกกันก็คือหนึ่งเลยนะคะ เราจะได้ควบคุมน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือกล้ามเนื้อต่างๆ เวลาที่เราผอมลง มีหลายๆคนรู้สึกว่าหย่อนคล้อยหรือเหี่ยวย่นต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับเรานะคะ ถ้าหากว่าเราทานเครื่องดื่มตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของผิวพรรณต่างๆนะคะ พอน้ำหนักลดไม่ใช่ผิวโรยนะคะ ผิวเราจะมีความกระจ่างใส เพราะว่าเครื่องดื่มตัวนี้มีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เราจะได้จากเครื่องดื่มตัวนี้ก็คือ จะทำให้เรามีความยั่งยืนในการลดน้ำหนักสามารถควบคุมน้ำหนักได้และที่สำคัญทำให้กล้ามเนื้อต่างๆของเรากระชับขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนที่พี่เมย์เลือกเป็นตัวช่วยมาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาในการลดน้ำหนักเพราะพี่เมย์เองนะคะ ต้องบอกว่าคุณแม่วัย สี่สิบสอง ลูกสองแล้วนะคะ ลูกชายคนโตเนี่ยคือโตแล้วอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ผ่าคลอดทั้งสองคนจากเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเคยน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลค่ะทุกคนเอวเนี่ยสามสิบเอ็ด นิ้ว ตอนนี้ลดลงมาเหลือเพียงแค่ น้ำหนักเหลือ สี่สิบแปด โลเอวเหลือ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะทุกคนกับคุณแม่ลูกสองวัย สี่สิบเอ็ด คือต้องบอกว่าตอนนี้คือค่อนข้างพอใจในรูปร่างของตัวเองมากๆด้วยวิธีต่างๆที่พี่เมย์เอามาฝากกันนี่แหละนะคะแล้วก็ตัวช่วยดีๆที่พี่เมย์เอามาบอกหรือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอาวิธีทั้งสี่หัวข้อที่พี่เมย์บอกมาแค่นั้นไปปรับใช้ได้ไหมได้ค่ะสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องหาตัวช่วยก็ได้แต่มีหลายๆคนที่ยังคงเป็นกังวลอยู่ว่าเฮ้ยขอมีตัวช่วยนิดนึงละกันเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเรากระชับมากขึ้นเพื่อการลดได้แบบยั่งยืนแล้วก็ควบคุมในส่วนน้ำหนักตัวเนี่ยให้คงที่ยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะเอากาแฟนันทกาตัวนี้ไปใช้ควบคู่ได้นะคะเพียงแค่เราทานแทนเครื่องดื่มที่เราทานอยู่เท่านั้นเองวันละสองแก้วช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายค่ะทุกคนก็สามารถที่จะเอาวิธีต่างๆที่พี่เมย์มาแนะนำในวันนี้ไปปรับใช้ได้กับทุกอายุทุกอาชีพแล้วก็น้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็สามารถที่จะไปปรับใช้ได้โดยที่คุณไม่ต้องทนอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆแล้วก็ไม่ต้องทำกับข้าวทานเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องทุกๆการทานต้องนั่งคำนวณแคลอรี่คือไม่ต้องเลยค่ะถ้าหากว่าคุณเอาวิธีที่พี่เมย์บอกไปปรับใช้ลองดูนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ